สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะเราวันนี้ครับเราอยู่ในช่วงของ2ล้อรีวิววันนี้ครับพี่ตีมี Ducati Hypermotard 939 นะครับรถคันนี้มาในปี 2018 นะครับของแต่งให้มาจัดเต็มแบบนี้เพื่อนๆอยากทราบว่าจะเต็มแค่ไหนต้องรีบมาชมครับมา รถคันนี้ครับเลขไมล์นะครับวิ่งมาเพียง นี่รอดูครับ 19,693 กิโลเมตรแท้นะฮะของแต่งมีอะไรบ้างอันนี้ก่อน นี่กุญแจให้มาครบ2ดอกแบบนี้ครับกุญแจสำรองก็ยังไม่ถูกใช้เลยนะครับคราวนี้มีนี่ครับตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับจาก MPT Product พร้อมกับแฮนด์แต่งนะครับจาก Pro Tapper ด้วยนะครับนี่ในสไตล์ motard แบบนี้เลยนะครับคันนี้ยังคงเป็นประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับ นะรวมถึงนี่กระจกไฟแฮนด์แต่งนะครับทรง CRG มือคลัตช์แต่งนะครับจาก Gale Speed นะครับนี่แล้วก็การ์ดแฮนด์เดิมนะครับจาก Ducati Performance นะครับฝั่งขวาปั๊มเบรกบนเดิมจาก Gale Speed เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับกระปุกน้ำมันเบรกด้านบนนะครับจาก Gale Speed เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ประกับไฟฟ้าประกับคันเร่งเดิมตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับ คันนี้เป็นชุดสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับแต่ว่า wrap สติกเกอร์นะครับสีขาวเทานะครับคาดเพื่อความสวยงาม ฝาถังเดิมนะครับมีสติกเกอร์กันฝาถังเป็นคาร์บอนแท้รวมถึงสติกเกอร์กันถังจากโปรกิฟมาให้ด้วยเบาะนั่งเดิมสวยนะครับ stitching สีแดงนะครับนี่ นะครับเดินด้ายสีแดงเดิมนะครับก็เบาะนั่งจะมีรูนะครับมีตำหนิบ้างนะครับจากการใช้งานอาจจะเป็นพวก รอยแมวนะครับรอยเล็บแมวนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยท้ายเดิมสติกเกอร์เดิมนะครับนี่ wrap สติกเกอร์สีแดงนะครับคาดลายเพื่อความสวยงามเช่นเดียวกัน ด้านหน้าครับยังไม่พอครับชิวหน้าแต่งคาร์บอนแท้นะครับแล้วก็ชุดครอบไฟหน้าเนี่ยจะคงเป็นสีเดิมนะแต่ว่า wrap สติกเกอร์ไปนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยนะฮะ นี่นะครับ เป็นแบบหลอดไส้นะครับสวยงามมากปากนกเดิมนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะแล้วก็ยางหน้าหลังครับเต็มๆนะครับสภาพประมาณ 80% นะฮะ ขอบล้อหน้าหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับมาดูจานเบรกด้านหน้า เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยมาพร้อมกับกันล้มจาก Evotech นะฮะคาลิปเปอร์ด้านหน้าจาก Brembo นะฮะเดิมๆติดรถเลย การหม้อน้ำแต่งนะครับบนล่างนะครับจาก Evotech นะฮะโอ้โหเป็นไง สวยงามมากๆแล้วก็ที่หม้อน้ำก็มีตัวฝาครอบที่เป็นคาร์บอนมาให้ด้วยนะครับเป็นของแต่ง มาถัดมาด้านข้างครับ เฟรมด้านข้างเดิมสวยนะครับสีไม่มีลอกล่อนคันนี้มาพร้อมกับกันล้มจาก Evotech นะครับตรงรุ่นแล้วก็กาดท่อนะครับเป็นคาร์บอนแท้เช่นเดียวกันแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแปะนะครับเห็นไหมฮะพักเท้าไม่มีแตกหักรวมถึงขาเหยียบเบรกหลังด้วยนะฮะคันนี้ครับมาพร้อมกับท่อแต่งจาก Termignoni นะครับมาจะฟังเสียงท่อกัน โอ้โห เป็นไงบ้างครับผมบางโคนหลังเดิมบางโคนหลังแต่งเป็นคาร์บอนแท้เช่นเดียวกันนะครับ ล้อด้านหลังครับเป็นแบบ Pro Arm นะครับขอบล้อไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงยางด้านหลังก็ประมาณ 80% นะครับ ท้ายสั้นแต่งนะครับพับเก็บได้นี่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับเป็นแบบ LED นะครับส่วนไฟท้ายยังคงเป็นไฟท้ายเดิมอยู่นะครับแฟริ่งเดิมนะครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ ถัดมาในส่วนของฝั่งซ้ายนะครับคันนี้มาพร้อมกับฮับสเตอร์แล้วก็สเตอร์แต่งนี่ครับสวยงามครับสีดำแดงนะครับตัดกับสีตัวรถเลยนะครับแล้วก็ครอบ สลิงอาร์มฝั่งซ้ายครับเป็นคาร์บอนแท้ทั้งอันทั้งใบนะฮะ นี่พักเท้าฝั่งซ้ายครับ ไม่มีแตกหักนะฮะแล้วก็นี่แกนเครื่องฝั่งซ้าย นะครับตัวอุดนะครับอุดจานไฟนะครับเป็นตัวแต่งนะครับแล้วก็กาดวาล์วน้ำก็เป็นของแต่งเช่นเดียวกันนะครับ กันลมด้านข้างจาก Evotech เป็นยังไงบ้างฝาวาล์วบินดูหน่อย แห้งๆครับไม่มีรั่วซึมเห็นไหมครับให้ดูกันใกล้ๆมาบินมาฝั่งซ้ายหน่อยครับบินมา หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ หน้าชุด oil cooler อะไรต่างๆก็ไม่มีรั่วซึมครับสวยงามสภาพเนี้ยบ สวยทุกคันจริงๆต้องบอกอย่างนี้เลยคาลิปเปอร์ฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มรอยสไลด์จนถึงรอยหิน นะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับสัมผัสด้านขวานะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับ เอาละครับเป็นไงกันบ้างสำหรับเจ้า Ducati นะครับ Hypermotard 939 นะครับอย่างที่บอกครับรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มสุดๆเพราะว่าของแต่งให้มาจัดเต็มแบบนี้ใครหาอยู่นะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนราคาไม่แพงนะครับแล้วเจอกันที่ร้าน Thundersuperbike พระราม 5 ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ